ไม่อยากเปลี่ยนขึ้นหน่อยทั้ง
ที่
เดี๋ยวขึ้นไป ตันเลย มันตันเลย
ปลาบอกปนอยู่กันมั้ง
พ้นกันผมบอก
ไปเลยที่อาหารปลาพง ไปให้อาหารปลากระพงครับผม นี่ครับบ่อของนานะครับ ไปเลยที่ว่าปลาพงตัวสวยๆไหมนะ นี่ครับถึงบ่อแล้วครับผม มีปลาทั้ง3บ่อเลยครับ เป็นปลากระพงบ่อของนาชัยนะครับ มาดูบ่อปลาใหญ่กันก่อนครับ ตัวเป็นไส้โล
ใช่โลแต่คิดเก้าคิดโลโลว่าโลโลโล
วะ เรียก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  อันนี้มันอยู่มุมบ่ออื่นมันมาเลยนะ มารอท่าอยู่แล้วพอได้ยินเสียงคอตึง ดุม ใส่โลใส่7-8 ขีด กินนาเล่ <laughs> ตัวใหญ่ๆหน่อยตัวมา
เดี๋ยวย้ายเลยนะเขาไม่ขึ้นนี่เขาขับไปแล้วมานี่
เดี๋ยว
นี่ยังคลั่นเลยนะมองป้าเพิ่งนะ
ยังก่อน
ยังคลั่นว่ามึง นี่พอน้ำจมนึงอะลอมบ่อกันล้าเลยนะ
นวลกันเริ่ม
เลวนะ
เอากันเร็ว เออไม่แต่เน้นเหล็กเดียว
ตังเนี่ยกันดี
ต้องกันกันเนอะบอกกลางนี่ยายมันลูลาหากันไง
อย่าไปถาม
อ๋อ นึกว่ามันอยู่ในแห่งเดียวไหมพี่
มาทีหลังมันเด็ก
อ๋อ ปลากระพงขาวครับ นี่ได้เราไปตอกตึงปลาจับปันนี้มั่งแค่ได้นะ
ตกไปนี่ก็ตกกันทั้งวันเลย
ตอกกัน เที่ยคืนหมูข้าวไม้กันพบปลาปันนี้
โอ้โหอะไรวะ
<laughs> หน้าเพลนหน้าเพลน บ้าออกกังไม่รู้มันไหวกล้าไปเที่ยวว่าเลยมื้อนี้ออกกังกันไหม
โอ้ออกปากกังเลย
อันนี้เห็นว่าออกแล้วก่อน
ออกปีเลยแต่วันก่อน
เห็นว่าไม่ได้วะ
บางทีก็ได้กันมั่งแล้ว คือกูหวังวันได้กันเลย
ครับ จาที่สอง กินหมดไปจางแล้ว นี่ครึ่งลอยๆในวนแก้วนี่นะ
ครึ่งเลยครึ่งเลย
ไม่ขึ้นไปจมน้ำคือว่า
อ๋อ ไว้ กันเบื่อเด้
อาหาร
อ๋ออย่าให้อันออกไปนะ
ไม่เป็นลูกปลาแบบนี้มาลอยไม่แต่ลูกปลาลูกอาหารอะไรมาลอย
วันนี้ให้อ่านกัน
กินอาหารเหมือนกัน
อ่านเม็ดกัน
วันนั้นเต้น
น้ำใหญ่จังนะเพราะว่าถึงเวลาหนึ่งๆใหญ่เลยนะ
วันนั้นได้เลยเอามาแต่ตั้งวันนั้น ตรงนี้จม
ฝนขึ้นมาจังแล้ว ชาติซ่องไอ้เม็ดแหละ
นี่บอกว่า
นี่เป็นมันเป็นขนาดตาจานนี่บุถึงนะ
มันมีราคาดีโอ้ ไปว่าซ้ำมัน
นี่เลยใช่ไหม
นี่เราจะไม่กล้าเมาแล้วเปิดไหม ไปอย่างนี้
ถ้าปลาลอยก็มันอิ่ม อันนี้ยังจมมาแสดงว่ามันยังไม่อิ่มที่
ไม่ป้าบอกว่าปั๊บมันลอยไปไงนั่นน่ะ
ครับ
บอกลอยมันอ้วนอ้วนออกไหม
นั่นเนี่ย
ลอยลอยรับลอยเลย
เริ่มอิ่มเลยเริ่มอิ่มเลย
เนี่ยหลวงพ่อตัวกับไม่หรอ
เดี๋ยวไปเลยบอนูกันเดี๋ยวนะ บอนูตัวเท่าแน่นะหมู
เล็กกว่านี้
อ๋อ ก็เดี๋ยวไปดูอีกบองนะครับบ่อนี้ปลากินอิ่มไปแล้วครับผม
ป่านิ่มก็เยอะเดี๋ยวมา เดี๋ยวตั้ง
ก็ต้องอย่างบ่อในนู้นบองเลย
นั่นเพิ่งแต่ง
ครับ
เพิ่งแต่งไม่กี่วันที่ ยังไม่แห้งตัว
บ่อนี่เล็กว่านะ
ว่าแต่ป้ามัน4 เดือน3-4 เดือนแล้ว
ครับอันนู้นเป็น5-6 เดือนเลย
ไอ้ลูกทุกเดือนว่า ทุกเดือน บอกนี่ติดน้ำเลยไหม
อันนี้ใส่เป็นครึ่งโลถึงยังไง
ได้ นายลุงหวานกัน
ครับ ให้บ่อมันอยู่ตัวก่อนนะ
คุณเดียวไม่ได้ตั้งหนึ่งตัว ในต่อเนื่องกว่านี้ ตัวนี้ครับ
ครับ